สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกๆท่านนะคะ พบกันอีกวันนี้นะคะ เช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้อากาศปลอดโปร่งโล่งดีแจ่มใสมากนะคะวรดาก็ได้มาพบกับพ่อแม่พี่น้องอีกเช่นเคยนะคะ ช่วงนี้ก็ชุกละหุกหน่อยนะคะ อากาศเดี๋ยววันดีคืนดีนะคะ เดี๋ยวตกเดี๋ยวไม่ตกนะคะ ฝนก็เป็นไปตามธรรมชาติเนาะหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดอยากสนใจอยากได้สินค้าของวรดาก็เชิญได้นะคะวรดาผ้าคามอยู่ที่จังหวัดสกลนครนะคะ สินค้าผ้าคามของเรามีพร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านนะคะ หากท่านใดอยากได้สินค้าก็ทักทายมานะคะ ข้อสำคัญพ่อแม่พี่น้องให้ดู อี พี นะคะ หลายคนที่ทักมาท่านไม่ดู อี พี ก็ไม่สามารถดูสินค้าให้ชัดเจนได้นะคะ ท่านดู อี พี นะคะ ตอนนี้ อี พี สองพัน กว่าแล้วนะคะก็ท่านดู อี พี แล้วก็โทรมาจากเบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด ห้า หนึ่ง สี่ สอง ห้า เก้า หก เบอร์โทรของวรดาติดต่อได้ตลอดเวลานะคะ หรือตอบช้าหน่อยก็ขออภัยเพราะบางครั้งก็ไม่ได้ยินเสียงโทรศัพท์เพราะว่าฟ้าตกฝนลงบ่อยมากนะคะ โอเคในคลิปนี้วรดาก็จะมาให้ท่านเป็นผ้าพันคอเล็กนะคะสี่ตะกอราคาสองเก้าเก้าหรือสามร้อยห้าสิบเราให้ท่านเพียงสองร้อยยี่สิบราคาเดิมนะคะ หากท่านใดสนใจทักมาได้นะคะ สินค้าผ้าคามของเรานะคะ มีกล่องพร้อมนะคะ กล่องแบบนี้นะคะ เพียงกล่องละยี่สิบบาทซื้อเพิ่มเติมได้นะคะ โอเค เราจะสตาร์ทให้ท่านเลยนะคะ อันดับแรกเราสตาร์ทไปเลยนะคะ เป็นผ้าพันคอสีตะกอนะคะ สวยงามมากลายสายฝนนะคะ เราให้ท่านเพียงสองร้อยยี่สิบบาทนะคะ เราจัดโปรพิเศษให้ท่านเลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายเราแบ่งปันให้ท่านราคาพิเศษนะคะ สินค้าของคนไทยนะคะ ผลิตกันอยู่ที่จังหวัดสกลนครแท้แน่นอนนะคะ สำนักโอ้ที่ผลิตก็คืออยู่บ้านถ้ำเต่า จังหวัดสกลนครอำเภออากาศอำนวยนะคะ เป็นสินค้าผ้าคามแท้แน่นอน handmade นะคะ ใช้ทอมืออย่างเดียวล้วนๆเลยนะคะ วรดาจะขายของตรงหน้าปก วรดาจะไม่โกหกลูกค้านะคะ ว่าผ้าแบบไหนขายแบบไหนก็โอเคนะคะ ขายให้ท่านพิเศษเลยนะคะสองร้อยยี่สิบบาทนะคะ เราจะมีกันอยู่สองผืนนะคะ ลายสายฝนนะคะ มีอยู่สองผืนนะคะ ท่านอยากได้เยอะๆก็ทักมาก่อนนะคะ สินค้าเราหาเพิ่มเติมได้นะคะโอเค มาอีกนะคะผืนที่สอง number ที่สองนะคะ เป็นลาย คันนะคะ สวยค่ะ ท่านดูนะคะนี่ค่ะ งามมากนะคะ เราก็แบ่งปันให้ท่านเพียงสองร้อยยี่สิบนะคะ ท่านใดสนใจทักทายมาเลยนะคะ ทักทายมาได้ค่ะ สินค้าเรามีจริงพร้อมขายมีแท้แน่นอนแบ่งปันให้ท่านสุดๆเลยนะคะ วันนี้เรามีจริงพร้อมขายมีแท้แน่นอนแบ่งปันท่านเต็มที่สองร้อยยี่สิบเท่านั้นเอง ท่านใดสนใจทักมาได้นะคะ สินค้าของเรามีพร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านเลยนะคะ บอกที่อยู่ให้ชัดเจนเบอร์โทรให้ชัดเจนเท่านั้นเองง่ายๆ สบายๆนะคะ ข้อสำคัญสินค้าของเราโอนเงินก่อนเท่านั้น เราไม่มีนโยบายเก็บปลายทางนะคะ โอนเงินก่อนนะคะ โอเคนะคะ ผ้าคามแท้สกลนคร แล้วมาอีกลายนี้ก็สวยนะคะ ลายนี้ก็สวยมีลูกค้ารับไปหลายผืนเอาไปฝากเพื่อนๆอยู่เมืองนอกนะคะ อันนี้ก็โอเค เราก็แบ่งปันท่านสองร้อยยี่สิบบาทนะคะ แบ่งปันให้พิเศษเลยสองร้อยยี่สิบบาทนะคะ วันนี้เรามีกิ่งมีแท้แน่นอนแบ่งปันท่านสุดๆเลยนะคะ เต็มที่ให้สองร้อยยี่สิบบาทนะคะ สุดๆสองร้อยยี่สิบบาทนะคะ โอเค สีสวยลายงามเป็นผ้าครามแท้สกลนครนะคะ มีลายลูกแก้วท่านดูนะคะ เห็นไหมคะ มีลายลูกแก้วในตัวรับรองวรดาขายสินค้ามีแต่ของใหม่ๆทั้งนั้นนะคะ มาอีกผืนนี้คนละลายนะคะ คนละลายนะคะ แต่ราคาเดียวกันนะคะ number สี่สินค้าของเราท่านอยากได้หลายๆผืนก็ได้นะคะ ท่านอยากได้ลายคะเข้ากันได้ก็โอเคค่ะ ทุกอย่างมีกิ่งพร้อมขายคะเข้ากันไปเลย จะได้สวยงามแบบธรรมชาตินะคะ แล้วก็มาอีกนะคะ ตัวนี้วรดาก็ให้พิเศษนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ วันนี้เรามีกิ่งพร้อมขาย อันนี้เป็นสายฝนแต่เป็นสีจืดนะคะ เราจะยกคนละ number ให้ท่านนะคะ อันนี้เป็นสีจืดนะคะ number ห้านะคะ สีจืดนะคะ เขาเรียกว่าสี soft สียีนนะคะ ตัวนี้เรียกว่าสี soft สียีนนะคะ สองร้อยยี่สิบบาทเช่นกันนะคะจ้ะสองร้อยยี่สิบบาทนะคะ สองร้อยยี่สิบบาทนะคะ สองร้อยยี่สิบบาทเนาะแล้วเรายังมีผ้าชุดนะคะ ผ้าชุดตัวนี้นะคะ เป็นสีตะกอแท้เลยนะคะ สวยวรดาจะยกแบบนี้นะคะ เพราะมันยาว วรดาจะให้ท่านพิเศษชุดนี้นะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ไม่มีกำไรนะคะ แต่อยากขายเอาเงินมาหมุนมากินมาใช้นะคะ หนึ่งคูณสี่เมตร หนึ่งพัน หนึ่งพันสองร้อย นะคะ สุดๆเลยนะคะ ผ้าชุดนี้ให้ท่านเลย หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ เราพิเศษให้ท่านนะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ เหลือชุดเดียวขาดทุนนะคะ แต่เราให้ท่านนะคะ พิเศษ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ โอเค วันนี้เราแบ่งปันสุดๆเลยนะคะ แล้วก็เรามีกางเกงตัวนี้ยังเหลือตัวเดียวนะคะ ปกติตัวนี้ขายพันห้าพันหกเราขายให้ท่านนะคะ ให้พิเศษเลยนะคะ ตัวนี้เอลสม็อก หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท เอาสุดไปเลย ไม่มีกำไร หนึ่งพัน บาทนะคะ สุดไปเลยท่านใดใส่ได้ก็โอเค ถือว่าโชคชะตาตรงกันนะคะ หนึ่งพัน บาทนะคะ หนึ่งพัน บาทนะคะ ท่านใดสนใจมาเลยมาเลยนะคะ พิเศษเลยนะคะ แล้วเราก็มีตัวนี้นะคะ ตัวนี้มาแบ่งปันให้อีกนะคะ อันนี้แบ่งปันเป็นผ้าตัดเป็นตัวอย่างแต่เราขายถูกนะคะ เพียงหกร้อยบาทนะคะ ท่านใดสนใจทักมานะคะหกร้อยบาทผ้าไม่อัดกาวใส่ง่ายๆสบายๆนะคะ โอเค แล้วเรามาตัวนี้นะคะ เรามีอันนี้เพิ่มเติมให้ท่านนะคะ อันนี้เป็นผ้าเบี่ยงนะคะผืนละสามร้อยเก้าสิบแล้วให้เทียนสองร้อยนะคะ เราให้ท่านเลยผืนละสองร้อยบาทนี่ราคาต้นทุนเลยนะคะหนึ่งนะคะผืนที่หนึ่งผืนที่สองนะคะ ผ้าเบี่ยงนะคะ มีหลายลายยกให้ท่านเลยนะคะ ผืนละสองร้อยบาทนะคะ ท่านใดสนใจทักได้สองร้อยบาทนะคะ แล้วตัวนี้นะคะ เป็นผ้าขาวม้านะคะ ผ้าขาวม้าราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าเราให้ท่านเพียงผืนละร้อยนะคะ ขายสุดๆไปเลยผืนละร้อยไม่มีที่ไหนอีกแล้วนะคะ ขายเพื่อเอาเงินมาหมุนมากินมาใช้ผืนละร้อยมีอยู่สองผืนเท่านี้ ขายหมดแล้วหมดเลยนะคะผืนละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ผ้าขาวม้านะคะ แล้วเรามีผ้าขาวนะคะ ผ้าขาวนี้เราจะมีอยู่สองรุ่นนะคะ อันนี้เป็นรุ่นใหญ่นะคะ รุ่นใหญ่สามร้อยเก้าสิบเราขายท่านราคาเต็มที่สองร้อยห้าสิบรุ่นรองสองร้อยนะคะ หากท่านใดสนใจทักมา สินค้าเราทุกอย่างมีจริงพร้อมขายมีแท้แน่นอนเลยนะคะ แล้วเรามีผ้าสิ้นอันนี้นะคะ ตัวนี้เอวนะคะ สปายนะคะ ตัวนี้เอวสามสิบสี่นะคะ เราให้ท่านเพียง หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ สุดๆไปเลยนะคะ อันนี้เอวสามสิบนะคะ พิเศษ หนึ่งพันสองร้อย เช่นกันสุดๆไปเลยนะคะ ค่ะ โอเคค่ะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ คลิปนี้เราก็มาให้แบ่งปันนะคะ เพราะว่ามีญาติโทรมาธุระก็ด่วนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เมตตาค่ะ